โอ้โห ยุบยับยุบยับอีกแล้วพี่น้องโอ้เบิ่งทางนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ คุณนะ โอ้ คักคักคักมือนี่ กูลองมาใส่ครั้งแรกดูครับผมคุณนะ โอ้ยกองเต็มเลยครับผม มีมีแต่แม่ไข่ๆเลยครับผมนี่ กุ้งฝอย นี่ครับผมรวมทั้งหมดครับผม นี่ครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็พบกันอยู่ที่อ่างน้ำครับผมมื้อนี้ ก็มาดักกุ้งฝอยไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม ใส่เป็นตาข่ายดักกุ้งนะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่หกอันครับผม ก็จะพาพี่น้องมาดูครับผมครับ หลังแรกของเราครับผม <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง ดูครับผม ก็ดักอันเหล็กไว้ ตรงนี้เลยครับ อ่ามาดูหลังแรกครับผมพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับผม โอ้โห แสะแซวเยาวนั่งเลยครับพี่น้องครับโอ้โห เต้นโนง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 เลยครับผม ปลาซิวเทิงหอยก็มีครับผมพี่น้องเบิ่งหลังต่อไปครับผมนี่หลังแรกครับผมพี่น้องโอ้โห คักคักคักอีหลีพี่น้องพุ่นนะ เออ หลังต่อไปครับผม โอ้โหมันจะกุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องอันหมานพี่น้องหมานหมานหลังแรกก็ได้ ไปครับบรรยากาศยามเช้าๆก็ดีครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับผมกับแซมอีสานบ้านโคกครับผม พี่น้องไม่ได้หากินจักเทียเลยช่วงนี้ลองใส่เบิ่งครับผม ใส่ทั้งหมดหกหลังครับพี่น้องอ่าไปเบิ่งหลังสองครับผม โอ้เหียคือลอยขึ้นมาอย่างสีเนาะบัดนี้ คุณพี่น้องเหีย ใส่เหียลอยขึ้นมาเลย ไอ้กุ้งโอ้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 พี่น้องโอ้ โอ้เขาคือกันพี่น้อง คุณนะ ใส่เหียเลยครับผม โอ้ หลายครับหลายครับคุณเต็ม เต็มผาดางเต็มไอ้ตาข่ายเลยครับผม เต็มตาข่ายดักกุ้งเลยครับ เฮ้สองอันแล้วครับผม <coughs> ไปหลังที่สามครับผมผมหลังที่สามครับผม เออหลังที่สามเป็นไงเนาะบรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ อ่างก็มีแค่นี้แหละครับผมพอดีเขาปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำออกลงป้องนั่นครับผม ปล่อยน้ำใส่หน้าเขาครับผม น้ำก็เหลือน้อยครับผมโอ้พี่น้อง ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำเลยครับผมกุ้งครับ กุ้งฝอยครับพี่น้อง โอ้ อาหารสูตรนี่ก็โอเคนะครับผมพี่น้อง โอเคเลยครับผม มาใส่ ลองมาใส่ครั้งแรกดูครับผมคุณนะ โอ้ยกองเต็มเลยครับผม นี่มีแต่แม่ไข่ๆเลยครับผมนี่ กุ้งฝอย แต่หอยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม แต่กุ้งฝอยได้มากจังนะครับ โอ้โหสุดยอดครับผมเดี๋ยวไปต่อครับ หลังที่สี่ครับผมนี่ <coughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อ เบื้องหลังที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ได้เครื่องได้เป็นหมอเลยเด้อพี่น้องนี่ร่วมกันเบิดเลย อย่างคักเลยพี่น้อง อือมีแต่ตัวใหญ่เลย เสียงทางนั้นล่ะมีแต่ตัวใหญ่เลย โอ้โห ยุบยับยุบยับอีกแล้วพี่น้องโอ้เบิ่งทางนี้พี่น้อง นี่นี่นี่ คุณนะ โอ้ คักคักคักมือนี่ กุ้งฝอย กุ้งฝอยอย่างคักเลยครับผมไป หลังที่หาครับผม <coughs> บรรยากาศยามเช้าก็ดีพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินครับผม ดักไว้แต่เมื่อวานครับบ่ยากครับผม ผู้ใดสนใจเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีการดักครับผม ว่าผมใส่เหยื่อสูตรใดครับผม อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วโอ้โหพี่น้อง อู้ยุบยิบยุบยิบเลยครับผม เออ คุณครับ โอ้ เดี๋ยวกุ้งงามๆเลยครับผมไป อีกหลังหนึ่งครับผมผมใส่ไปฟังพูนครับผม ฟังทางขามทางคุณ ฟังคุณครับผมผมใส่ไว้ครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องพูดนะ กุ้ง กุ้งฝอยครับผมพี่น้องกุ้งฝอยแม่น้ำครับผม กุ้งฝอยธรรมชาติครับผม <coughs> ผู้ใดสนจิตสนใจได้ครับพี่น้องเดี๋ยว เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวมือหลังผมจีบอกสูตรครับผมว่า ใส่อาหารเอียงในการล่อกุ้งมาด้วยครับผม เดี๋ยวพาไปดัก มือหลังเดี๋ยวจะพาไปดักครับผม มือนี้ก็พามายามก่อนครับผมพี่น้องก็ลองเบิ่งครับว่า อาหารสูตรนี้มันจะเข้าดีป่ะครับผม ไป ดูหลังสุดท้ายครับผม เป็นตะข่ายแปดรูครับผม ไปดูว่าแปดรูจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับผมหลังสุดท้ายครับ <coughs> นี่ครับผมใส่ไว้ตรงนี้ครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับผม โอเคครับผมบรรยากาศยามเช้า ใส่ไว้ทั้งเบิด หก หกอันครับผม เอามาเบิ่งตัวตรงนี้นะครับ โอ้ พี่น้องปอดปอดปอด หอยเทิงบักยัง โอ้กุ้งฝอยบักหลายเลยครับผม ไปเบิ่งทางนี้มัน โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง คุณน่ะ เต็มพื้นเลยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะเห็นบ่ครับผมเห็นบ่ อาหารสูตรเด็ดนี่หอยขมก็ได้พี่น้อง หอยขมกับเขา อู้เต็มเลยครับผม หลายครับ อืมนี่ตัวงามครับผมกุ้งฝอย เฮ็ดก้อยกุ้งเต้นเฮ็ดก้อยคือสิแซ่บครับผม ไปพี่น้องไป ฮะ มื้อนี้ก็โอเคครับผมมันหมานอยู่ครับผม ถ้าผู้ใดสนใจครับผม เอ่อฝากติดตามผลงานด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ เทรวมๆกันแล้วก็จะ ถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปด้วยภาพ สวยๆครับผมกุ้งทั้งหมดเดี๋ยวจะรวมให้เบิ่งครับผม น้องไปครับผม อีหลายเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งพี่น้อง
เอายกขึ้นหกอันเลย
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับผมรวมทั้งหมดครับผม นี่ครับ
ทวนแดด เออ
นี่ครับผม นี่ครับ กุ้งฝอยครับผม
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ดักทั้งเบิด หกอันครับผม ได้อันละกำมือกว่าๆครับผม คุณ คุณ โอ้พี่น้อง โอ้งามงามงามไปไป ก็โอเคครับผมพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ถือว่าแจ๋วครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับผมสวัสดีครับ